ไม่ต้องเอารถกลับมาค่ะ
พัสดุมาส่งโอ๊ย กูบักคาแน่นอนครับเข้าไปกูบักกล้าเอาเข้าดอก
เออไม่ต้องกลับมา
คาแน่นอน
สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่ง
จ้ะ
ไม่ต้องเข้าจอดไว้นี่แหละ
จอดนี่แหละเออ
เดี๋ยวกูขนลง
เบิ่งได้เป็นตะยาน
โอ้แท้ค่ะรถไถยังสิค่าค่ะ
โอ้ยบางเศร้านี่ไปไอ้บางเศร้านี่ไปส่งบักเล่นะกาแบบนี้แหละค่าว่าคนมันอยู่ให้เป็นสิบ
นางมาคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะนางเก่งนางรัดค่ะ
นางเริ่มเก่งแล้วนะคะ
มาค่ะ
สองกล่องในของอีเถ่ากล่องหนึ่งเลยเฮ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องครับพัสดุผสมเกสีแพ้ได้กล่องของตัวน่ะอ่านซื้อเอาเดี๋ยวมันมีของอีเถ่านะมันเป็นตี
ของนางเข่านะสิเป็นตัวนี้
เหรอ
หนักไหม
เสียลงบนสองเลยบ่
ทำไมมันเละจัง
เสียลงบนสองเลยบ่
เออเดี๋ยว
ทางไปนี่เปื้อนอยู่
เพื่อนเธออย่าเสี่ยงเลยเธอต้องกลับไปทางเก่า
ก็สิไปหาอำมาลา
อันนี้โอ้โหเนี่ยก่อนสิฮอดบ้านนางเฒ่าเนี่ย รถจักรกันยังอยากให้ค่ะ
เอาก็จะไปหาอำมาลาทางใดแบบนี้ กลับไปทางน้ำโนโนน้ำผือ
เพื่อนอะไรนะเออไปนั่นไปนั่นน้องพือ
นั่นแล้วก็บอกไปน้ำผือแล้วก็ออกใส่
มันคุ้มแห้งได้คันชิลงนี่บางก่อนสิฮอดเดือนยายเฒ่าบองน้องน้ำเย็นนะ คุ้มแหละกะแบบรถเธอรถตามพร้อม ตายแล้วลงมาสิไม่ลงเหรอ
เราสิคะ
เธอลงมาเขียนชื่อให้ฉันด้วย
อาจิจะฝากคอก็ โอ้อุกใจทางเข้าบ้านเจ้นี่เด้ ยามได้สิลาดยางเด้ เอารถมาก็จนบ่กล้าเอาเข้า อุกใจอุกอังเอาเอาอังในมโน โพดโพว่าเฮ้โอ้ย เอามาขี้หินมาโรยถอน บริษัทกะลาดยางไปเลยค่ะ
ค่ะของคุณรวยเด้เฮ้ย
อ้าว โหลดปีไหนกับปีนั่นมุนอุยปุ้ย
สุดหน้านะ อมไปแต่งปะคะ
สุด นางนางนางไปเป็นอบตมานะพาตรวจงาน
อบตนี่เอาบักแตง
เอามาแต่
เอาบักแตงมาตำ
นางบริกิตตับแตกโดด
โอ้ย อันนี้ก็คือกล่องของฝากนะคะ
เธอก็ได้สุดงามแท้
ดีจังค่ะโอ้ยเนี่ยชุดตัดหญ้าฉันจะดู
ป้าบิกินี่คือเลิศเธอ ป้า
ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> เดี๋ยวจะมันเบิ่งอ่ะเธอต้องเป็นคนเขียนนะคะฉันเขียนลายมือไม่สวย
บ่ส่งที่อยู่ไปแล้วบ่
ฮะ ที่อยู่น่ะ
พอกเขียนธรรมดาไปแล้วเขาเจ้าก็เกาะใหม่เก่าอะไร
อ่ะสิเขียนภาษาลาว
เขียนภาษาไทยแล้ว
ก็เลยเขาเจ้ากอกไม้เขาเจ้าเขียนหายบ่แต่เก่า
จากแล้วจะเขาติดส่งอย่างเขาส่งแฟนแต่เขาเกาะเขาส่งไปรษณีย์เขาเจ้าติดเสรถ แล้วแต่คนส่ง
เนี่ยมาดู
พอทั้งถามว่าจะขึ้นมาเอาอยู่พี่ป่ะ
เออเดี๋ยวจะให้นั่นมาอ่านดอก นี่เธอมาเบิ่งดู
เป็นเสื้อผ้าผู้ส่ง ซอยพัฒนาการสามสิบ
มาดูก่อน
บอนเขาไปอดีตตัวนี้บอนเขาไปไล่สดตัวนี้
หืม เนี่ยมาดูก่อน
โอ้พอดีตาหักกล้องนะ
แต่ว่า ไอเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยนะ ใส่อะไรเดี๋ยวนี้ออกมาเบิ่งดูกล้องใดเป็นกล้องใด เนี่ยฉันใส่แบบนี้ไปแล้วกันมันหักมันใส่แบบนี้มันก็สิบ่เป็นหยังบ่
กล่องเดียวเองบ่
ฮะ
กล่องเดียวเองมันบ่
อ่าอีกกล้องนึงน่ะสิใส่สองอันแบบนี้
อ๋อสิเป็นยัง
แล้วได้มันบ่
เออสิเป็นยัง
จากเด้อลืมอีกแล้ว ยกเบิ่งไปได้มันบ่ ตัวนี้นะ เรื่องนี้ก็จะยังปวดหัวปวดหางมาอีก
กล่องโฟมตาหักตาหักเนาะ
น่าจะตัวนี้นะกลัว ตัวนี้ใส่อันนี้
อืม
ตัวนี้ใส่แบบนี้
สิใส่น้ำแข็งบ่วะ
ฮะ
มันแข็งอยู่แล้วมือเดียวบ่เป็นหยังดอก ก็ใส่น้ำแข็งลงไปก็บ่เป็นหยังดอกนี่มันปิดดีอยู่แล้วเนาะน้ำบ่เข้าดอก
แม่แหละตัวนี้มันนะอยู่
เออ
อืมอันกล้องเดียวนี่สิให้พี่นก
อ๋อ
ตัวนี้สิให้พี่จัน หรือว่าไลฟ์ไลฟ์ซื้อน่ะกูส่งให้มึงอีกเทื่อนึง
เออส่งไปทาง Messenger ก็ได้
เนาะ เขียนเขียนชื่อ
แต่เขียนไว้ก่อนว่าของพี่นก
บ่ยากหรอกนี่พี่นกนี่อันเดียว
เออพี่นก
พี่จันมีสองกล่อง
เออ
นะคะเพราะว่า เจ๊พอลล่าเป็นเคอรี่ค่ะ
เป็นเคอรี่แต่ก็ขาดทุนตลอดค่ะ
โอ๊ยสิขาดเนี่ย
เออกระยอดโมคู่ราคาน้ำมันเฮือไปเอาค่ะ
กับ
คนอีก
ก็ก็จ่ายเออ แล้วค่ากล่องมันเท่าไหร่
สมควรจะได้ทำธุรกิจขนส่งแล้วแหละ
แล้วเธอก็ต้องมาคิดว่าเท่าไหร่ค่ากล่องค่าเกิด
กล่องบ่
เออ
เบิ่งก่อนเด้อ
ของนั้นเข้าหรือเท่าไหร่
เออ มีแต่กล่องใหญ่ๆสูง
อันนี้ก็กล่องเดียว
ค่าน้ำมันไปเถื่อหนึ่งกาเป็นลิตร
มึงจะมาคิดค่าน้ำมันค่าน้ำมันมึงอาสาเองโอ้น้องนนท์ก็ลงมาเธอเป็นคนอาสาเองนะ
อ่ะปกติถ้าเขาส่งมาแต่ก่อนสมัยก่อนเขาส่งมาให้บ่ใหญ่นี่สามร้อยไปได้เขาเอานะ น้อยสองร้อย เออ สกัดสถานะโมคูสกัดเอากล้องละร้อยห้าสิบก็พอ <laughs> เงินไก่ลูกไก่ลาเจ้าของ
เออแล้วมันก็คิดเพราะว่า แต่ก่อน
ค่าฝากเราต้องถามเบิ่งคบินน้ำข้าเจ้าก่อน
อันนี้เนาะเดี๋ยวจะคิดกัน
เพราะเขาต้องออกเบิ่งบินให้ว่าเท่าใด
เออ
ค่าเสียเวลาไปไปฝากให้
ไว้ ข้างเพื่อนก็ลงมาอย่างบ่ายนี้
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ได้ของฝากแกบ่อยจนจะไม่มีที่เก็บแล้วนะคะ ฮะ
นี่ก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละพี่ครับส่งเสื้อผ้ามาให้แล้ว
บ่
อ่ะสบายดีปะลุงเร็วๆนะพี่
อาย
อายตลอด
อาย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 
อย่าลืมนะคะแต่โอ้ยไม่เขียนหรอกเพราะว่า
โอ้ยกล่องตาหักเอหลี
กล่องหนึ่งสี่สิบพันกี่เลยอีน้ำ
สับเพลง
ค่ะแต่กล่องนี่สี่หมื่นกี่ค่ะ
เป็นเงินบาทกะแปดสิบเจ็ดสิบ
กล่อง อะไร
เจ็ดสิบบาท
บ่เออบ่ฮอดรอดหรอกว่า บอดกล้องละร้อย
ว่าเป็นเงินกีบแล้วเป็นตาเป็นตาญาติ
แล้วอะไรเป็นตาโต๊ะใหญ่นะ
แม่น
เดี๋ยวจะจิโทษให้นักข่าวขึ้นมาเอากล้องของเพิ่น
เออ
โอ้ยกล้องของฉันคือเละเฮ้ยเปียกหมดแล้ว
เออมันก็ขามเฮือขามน้ำขามมหาสมุทรขามทะเลมา
เนาะ มาสิฮอด
บัดนี้มาขามไอ้ลุกลังมาอีกมันใกล้
อืม
ๆฝนกับฝนแท้ฝนว่าฝนตกนั่นเอ้ยตกก็น้ำแตกแก้ง
โอ้ คือหูบอกฉันนอนนะ หูเมื่อประมาณว่าสิบโมงอ้าวตายกูจะไปตัดเข่าค่ะตื่นมาแล้วก็ไปซื้อน้ำมัน
อาตอนนี้ฝนบ่แห้งบ่
ไก่แห้งกลางคืนน่ะมันก็กระตุกแต่ว่าวัน
ทางพุ่นจะน้ำแตกแก่ง
วันเสาร์นี่มันกับวันแห้งแต่ว่าป่าก็ลงแต่ว่ามีแต่ปลาเค็งเนาะกินข้าวยังนี่
ปลาเข็งน้อย
มันกินปะ
หลายบ่
บ่ได้ลายเลยครับพัฒนาอุ
<laughs> กูบ่ได้ถามหาปลา
ผู้คันที่ละลายในหน้ามันลาค่ะ
เออกูบ่ได้ถามหาปลาไอ้อุกูถามหาปลาเป็ด <laughs> จะไปเอากับอับบาลาพละ
อ๋อมันก็ไม่เห็นเนื้อปลาเล็ก เออ
อืม แต่กับบ้านได้กินข้าวเที่ยงนะ
ได้เป็นเนี่ยกินข้าวก็ติดสุดกูผ่าเลย
กินข้าวก็จึงเมื่อ
เดี๋ยวจะไปหาข้าวมากิน มาข้าวมาเจ๊เจ๊บลากินหน่อย
มาว่าก็ต้องหากินข้าวกินน้ำ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ให้เพิ่นลาดยางถอดทางเข่าเฮือนนั่นมาแล้วรถกับเข่าบ่ได้มอเตอร์ไซค์กาเตลิดเปิดเปิง
โอ้
เออ
ท่านกูไปอ่ะ
เงินเอาไปเก็บไว้ใส่เบิด
ไปวันเกิดไอ้บอสนั่นจะหายแต่ว่ากับนางเถา
มันหมื่นเตลิดเปิดเปิง
ว่าคันพ่อแม่วันเกิดเจ้าเนี่ยคอยพ่อมา มันดังหลี
เตลิดเปิด
คันว่าเธอจิลงนี่นะโอ้ย
บ่ได้ดอกย่าน
มัน คุ้งแน่นอนโรเตอร์นั่น
ย่านเนาะ
มันคุ้งเพราะว่ามองอันนั้นมองฮอน้องน้ำเย็นนะเด้มันมีแต่คุ้ม
แม่นรถ
แล้วมันก็เป็นขี้ตุ่มพ่อ
รถหน้าบ่รถโหลดเตี้ย
รถกระเปียกเดี๋ยวจะพี่ขารอรับนะคะพี่จันพี่นกค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเจ๊พลาฝากไปให้นะคะ
เมื่อวานนี้ก็ไอ้สาวลอยไปฝากครับ
เออ
แต่มากาศช่วงนี้มากาศจากจากยากนะจักหน่อยอยู่แต่ว่าแหละถ่ายมันปกตินะจากสิทำธุรกิจรับฝากของนะคะ
อืม
ขายของพร้อม
ขั้นว่าสิเปิดก็บ่เปิดอันเด้อมึง
ที่จริงน่ะสิเปิดเนาะมันปล่อยอิสระไปทางนั้นก็คือว่าปล่อยไปเบิดเลย
บ้านท่าน กันนะ
ด้านใหญ่ก็ได้ด้านน้อยก็สมควรเปิด
อันท่านเขมมาลาเนี่ยก็ว่าว่าสิเปิดนั่นว่าวันที่สิบหกอีกนี่ฟังเบิ่งว่าสิเปิดแท้
อาจจะว่าเปิดแต่โดนแล้ว
ไม่ค่ะว่าวก็ว่าซื่อๆก็บ่ได้เปิดคือเก่า
ปาว่าซื่อ
คันแม่นเปิดแล้วปกตินี่เฮาก็ฝากนี่แค่วันมุ้งนี่ก็ฝากได้
โควิด
ให้ได้สั่น
ที่ใกล้
อืม
โควิดสายพันธุ์ใหม่มั้ง
เฮ้ยพวกบ่สิ้นอันไอ้โควิดโควิดก็ได้ เนาะ
อ๋อดีมีแต่คนฝากของให้เจ้านี่บ่อนเก็บบ่อนไว้แล้ว
ไม่มี
เธอต้องมีห้องมีห้องเก็บเสื้อผ้าเหมือนอำมาลาแล้วนะ
ก็จะไม่ได้สวยและก็รวยมากอย่างอำมาลาเนาะอ๋อ
ต้องทำห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วนะ
ครับอาหารแต่อาหารจานเดียวนะคะ
นี่แหละของแซ่บ
ฉันกินไปแล้วอาหารฉันกินล่อเธอไปแล้ว
นี่แหละของแซ่บยั่วๆนะคะ
เอากินกินกิน
มาฮอดกวินแนวกินแล้วค่ะ นะ
อ่ะค่ะมันจะได้ส่งอบต
แมน
กลับบ้านค่ะ
อับอบตเอาบักแตงกลับบ้าน
ให้บักแตงเอาบักแตงกลับบ้านเดี๋ยวฉันสิส่ง
โอ้ยสะออดสุดดีเด้ คือมาเลิศเลิศเปิดเสือเธอ
เดี๋ยวว่าเสียให้ถอดสุดบิกินี่ อุ้ยงามมึง มึงได้ผูมันมืดแหละมาเลย
สบิกินีไปตัดหญ้า
ให้ไวนะคะให้ไว
ฝนกระเดียวกระตกเดี๋ยวกระ
เธอก็
แต่ว่าถนนทางเข้าบ้านนี่มาเดมาดำนี่ มันตั้งโพดโพดเลย
ค่ะต้องได้ต้องได้คิมยองยองนะคะ
แมน แต่คันเอารถเข้ามากับค่าเดนอนพี่น้อง
ยองยองยัง
ฉันเชื่อต้องเคยมีคนคา
ค่ะค่ะเขาเขามาเอาเขาไปซีแถวเนี่ยมันบวมมันเข้ากระค่าค่ะ
มันมื่นนะน้ำมันเป็นขี้ดินนั่นน่ะมันมื่นเพราะ
เชิญค่ะอบต
เอาบักแตง เอาไว้ข้างในก็ได้แต่ว่า
ขับรถดีๆนะคะ เธอก็ถอยรถ
เอาไว้แคบข้างในดิ
ถอยรถลงนี้เลยแล้วก็อวยกลับคืนนะคะ
เฮ้ยเอาเปิดแล้วเอาใส่แคบมันไว้ก็ได้
แคบเหรอ ค่ะมันคือมันยัง เอาไม่ได้อ่ะ
เออ
เอาใส่แคบเลยเหรอ
แม่น
หรือว่าใส่ตรงนี้
ขีดตมโพดโพ
ลงมา
เปิดได้ปะคะหญิง ก็เปิดประตูออกมาแล้วก็เลี้ยว
เออเนาะผมโง่เหรอ
ทันเดมันกะสิโง่ยัง โอ
ยาก้ไม่ได้เนาะ
ย เปิดเป็ดอยู่ปะคะ
เป็นอยู่ค่ะไม่ใช่ล่ะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่
ในมือมึงนั่นแหละ
ยังใส่ได้แดงใส่ได้แดงอยู่ โอ๊ย แบบนี้บล่มเหรอวะ ทำไมรถรถมึงมีไฟลอกกระเทยด้วยล่ะ
ไฟหลอกกระเทยบอ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณที่มาส่งนะคะ
ขับรถดีๆนะคะ
ค่ะ
คุณก็ ถอยรถแล้วก็อวยกลับคืนค่ะแล้วก็ไปนาน้องผือ
สุดท้ายก็จะได้ตีโค้งพี่น้องเอ้ยบักไก่แบบนี้
ก็ บอกการไปได้ดอกโคงนาน้องผือเลยกับขับรถพวก
เนาะ
ไปหาอะไรต่อค่ะ
ทางบดีโพดโพ
ขอบคุณนะคะที่ไม่ได้คิดค่าบริการ
ครับค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่นะคะค่าบริการก็สิคิดเพิ่มหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เพราะค่าน้ำมันมันหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ก็แล้วแต่จะคิดเอาค่ะเงินโอนเหลืออยู่พันห้าเหลือเหลือพันสี่แล้วกันเพราะหักไปร้อยหนึ่ง
เออเงินเงินโอนเท่าไหร่
ก็รวมแล้วก็เหลือพันสี่เพราะว่าหักไปเที่ยวก่อน
แม่นบ่ ห้าร้อยแล้วมันหักไปไปเฮงขาดร้อยหนึ่ง
เออห้าร้อยมันหักไปก็เหลือสี่ร้อยแล้วมันมีอีกห้าร้อยสองเทือ
เออ บ่
ค่ะฉันส่งให้เธอแล้ว
กรุณาส่งสลิปด้วยนะคะ
ฉันส่งตลอดค่ะหล่อนไม่ได้ดู
อีเท่าอยู่ใกล้ก็บ่ใส่บัญชีมัน
ใกล้กันเนี่ยนี่มันก็บ่ได้มีมันก็แล่นขึ้นปักซองให้กับไก่ค่ะ คิดว่ามันใกล้ปะคะเถ่านั่น
คือเก่าแล้วล่ะ
อุ้ย
เอออีอัมมาลา
ฮะ เหรอ
อามาลาง่ายสุด
กูไม่ได้มีบัญชีมัน
เออเอาอามาลาเถอะหนานั่น
โอเคค่ะ
บอกกูเห็นอะไรมันแล้ว
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับฝากไว้กับไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้องครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่งามโพดโพมงบักแตง
ก็ฉันสวยอะ
ค่ะ